หลายคนก็คือสิสงสัยอยู่ว่า เอ้า เพียงเจ้าอยู่จังหวัดพะเยา คือจังอยู่ในภาคอีสานแท้ เพราะว่ามันอยู่แถวนี้มันมีแต่คนเว้าลาวแหม ดังคลิปที่ผม ลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็สิสงสัยว่า เอ้า คนพะเยาคือบ่เว้า ภาษาเหนือหรือภาษายวนน่ะ คือเว้าคือบ่เว้าภาษาเหนือหรือภาษาคำเมืองอะนะ คนพะเยาคือเว้าลาว เนาะ กาอยู่แถบนี้ก็สิมีคนลาวอีสานเนาะที่อพยพมาอยู่ตั้งแต่เมื่อสมัยห้าสิบหกสิบปีก่อนนี่จำนวนหลายนะ <coughs> ในเขตอำเภอเชียงคำนี่เนาะ ก็มีหลาย บางคนก็คือ สิฮู้อยู่ว่า ในภาคเหนือเนี่ยก็มีคนลาวอีสานที่อพยพ พากันโยกย้ายถิ่นฐานมาจับจองพื้นที่ตั้งแต่ห้าสิบหกสิบปีก่อนเนาะ ที่นี่ล่ะกระจัดกระจาย อยู่ในอำเภอเชียงคำหลายสิบบ้าน โดยเฉพาะแถวบ้านผมนี่ตำบลอ่างทองนี่แถวตำบลอ่างทองนี่ก็สิมี คนลาวอีสานอยู่จำนวนหลาย ก็สิมีคนลาวอีสานอยู่จำนวนหลายนะ มีเป็นสิบบ้านคือกันโดยเฉพาะบ้านผมนี่เนาะบ้านบ่อน้อย บ้านหนองบัวเงิน บ้านดอยอีสาน บ้านปางมดแดงเนาะ บ้านเนินสามัคคีบ้านไร่แสนสุข แถวนี้ก็สิมีล้วนแต่เป็นบ้านลาวอีสานที่อพยพกันมาตั้งแต่ หลายหลายสิบปีแล้วนะ มาจากอุบลแน่มาจากสารคามแน่มาจากกาฬสินธุ์มาจากขอนแก่น จากหนองบัวจังซี่นะ แต่ก่อนบ่ทันมีจังหวัดหนองบัวเนาะก็เป็นจังหวัดอุดรอยู่แต่ก่อนนะ เพิ่นก็พากันอพยพโยกย้ายมาจับจอง พื้นที่เพิ่นว่าอยู่ในภาคเหนือนี่ ยังมี ดินดอนตอนหญ้าหลายให้จับให้จองเนาะ เอ่อบ่บ่แม่นแต่อำเภอเชียงคำเนาะ ในหลายอำเภอ เช่น ในจังหวัดเชียงรายนี่ก็จะแม่นบ่แม่นน้อยๆเลยอำเภอเทิงสินะอำเภอเทิงแห่งแต่หลายนะอำเภอเทิง อำเภอป่าแดดอำเภอพาน อำเภอเวียงแก่นอำเภอเวียงเชียงรุ่งนี่ แล้วก็อำเภอเชียงของนี่ล้วนแต่มี คนลาวอีสานเฮากระจัดกระจายอยู่จำนวนหลายเนาะ จังให้พี่น้องเห็นว่าผมมาอยู่ ทางเหนือก็บ่คืออยู่ทางเหนือแหมพี่น้อง ก็มันคือบรรยากาศทางอีสานบ้านเฮามันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่ค่อยคิดฮอดบ้านเฮาปานใดนะมาอยู่ก็มีแต่พี่แต่น้อง มีแต่ลาวนำกันเนี่ยอยู่นำกันหลายคนสิบอกว่าโอ้ยบ่แม่นลาว คนอีสานจังซี่เนาะ แล้วคนก็สิเถียงผมนะ บอกว่าผมนี่พยายามยัดเยียดความเป็นลาว ให้แก่คนอื่นจั่งซี้นะ ทั้งที่คนอื่นก็เอิ้นเฮานั่นน่ะเอิ้นเฮาลาวนะแต่เฮานี่ สิมัก ปฏิเสธว่าเจ้าของบ่แม่นลาวเพราะว่าคำว่าลาวมันถูกเหยียดมันถูกหยามอย่างที่ผมเคยบอกพี่น้องแหม แล้วบางคนก็เข้ามาด่าผมต้องการแบ่งแยกดินแดนอืม ไปรื้อฟื้นอดีตเก่าไปรื้อฟื้นอิหยังครับ ผมพยายามเว้าเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์ซื่อๆนะ เรื่องว่าชาติพันธุ์ลาวเนี่ยมันอยู่มีอยู่สองฝากฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยนะชาติคำว่าลาวเนี่ยมันบ่ได้เป็นแค่ชื่อสัญชาตินะ อืม มันเป็นชื่อทางชาติพันธุ์ เช่นเดียวกับคำว่าลื้อคำว่าญวน คำว่าพวน คำว่าไทดำคำว่าไทแดงเนี่ยมันเป็นชื่อทางชาติพันธุ์แหม มันบ่แม่นชื่อสัญชาติอืม ฉะนั้น ภาษาคือกันนะภาษาอีสานก็บ่มีนะ มันมันเป็น ชื่อที่คนกรุงเทพเอิ้นเอิ้นซื่อๆนะว่าเป็นภาษาอีสานในความหมายที่แท้แล้วก็คือภาษาลาวล่ะ คือหลายคนเนี่ย บ่พยายามทำความเข้าใจนะแล้วก็ คิด แต่ว่าคนลาวกับคนอีสานเนี่ยมันต่างกันนะด้วยเหตุผลทางการเมืองทั้งหลายแล ด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคง ต่างๆนานานะที่ว่า รัฐพยายาม พยายามเฮ็ดให้คนสองฝั่งนี่ คิดว่าเจ้าของแตกต่างกันนะแต่ว่า โดยเนื้อในแล้วก็คือเฮาเอิ้นกันทั้งสองฝากฝั่งนี่ว่าคนลาวล่ะนะ แต่ภายหลัง ดินแดนลาวมันถูก มันถูกแยกที่ผมว่านะฝั่งหนึ่งเป็นสปป.ลาวฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งอีสานก็เลยเกิดคำว่าคนอีสานขึ้นมาเพื่อใช้เอิ้นคนลาว อยู่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงนี่ ในอีกชื่อใหม่ว่าคนอีสานเพื่อให้แตกต่างจากคนอีกฝากฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ มันเป็นเรื่องของการเมืองไหมพี่น้องหลายคนบ่ศึกษาประวัติศาสตร์ก็สิบ่เข้าใจ ก็สิมากะแนะกะแหนแต่ผมต้องการแบ่งแยกดินแดนต้องการสร้างความแตกแยกภายในชาติบ่แม่นนะ เฮาต้องการให้ เฮาเคารพในที่มาของเจ้าของเฮาต้องการ อ่าให้เฮาภาคภูมิในที่มาของเฮาเองแหม แล้วก็ เฮาบ่อยากให้ ชาติพันธุ์เฮานี่นะเหยียดหยามเจ้าของ โดยที่ว่าอ่าปฏิเสธตัวตนของเจ้าของแล้วก็ใช้คำว่าลาวในเชิงดูถูก เช่นกับคนอื่น เนาะว่าเฮาเห็นแล้วเฮาก็ บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังประเด็นนี้มันคือสิเป็นประเด็นที่คนอ่าบ่ค่อยเข้าใจนะแล้วก็ คน ยัง อันที่จริงเขาเข้าใจอยู่นะ ผมว่าเบื้องลึกแล้วเขาเข้าใจ แต่ว่าบ่อยากเป็นลาวแหมพี่น้อง คือผมก็บ่ได้บังคับได้ว่าผู้ใดสิเป็นลาวเป็นคนอีสานนะก็เป็นไปเถาะ แต่มาเว้าให้พี่น้องเข้าใจกันนะ มาอยู่ทางเหนือนี่คือกัน สิมาเอิ้นคนอีสานจั่งใด คนที่มาอยู่ทางเหนือ คนอีสานที่ว่ามาอยู่แถบนี้ที่อพยพมาห้าสิบหกสิบปี สิมาเอิ้นคนอีสานจั่งซี้นะ มันก็บ่แม่นนะ บ่ได้อยู่ในอีสานนะ มาเป็นอยู่ทางเหนือนะ คนอื่นก็เอิ้นแต่เฮาคนลาว มีลาว มียวน มีลื้อ มีขมุ มีม้ง มีเย้าเนี่ย อยู่นี่นะ มีหลายชาติพันธุ์นะ แต่ชาติพันธุ์ลาวเนี่ยสิสับสนในการเอิ้นชื่อเจ้าของ บางคนก็สิเอิ้นว่าคนอีสานจั่งซี้นะ คนอีสานจั่งใดบ่ได้อยู่ในภาคอีสานนะ อืม มันอยู่ทางเหนือ มาอยู่เหนือแล้วก็ เอ่อ ผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้นนะ ผู้เฒ่าผู้แก่นั่นที่เพิ่นเอิ้นเจ้าของว่าลาวนะ โอ้ย เป็นคนลาว เว้าภาษาลาว แต่คนรุ่นใหม่ก็สิว่าเจ้าของเป็นคนอีสาน เว้าภาษาอีสาน ทั้งที่ อ่า พะเยานี่ บ่ได้อยู่ในภาคอีสานนะ อยู่ในภาคเหนือ อ่า ซึ่งคนนอกพื้นที่ก็สิบ่มีผู้ใดรู้ได้ว่า อยู่ในพะเยานี่มีลาวจำนวนหลายนะ เชียงรายแฮ่งแต่หลายกว่าพะเยาอีก เว้าภาษาลาว กินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกนี่อยู่บ่แม่นน้อยๆนะ นะ ผมก็ แวะไปเยี่ยมไปยามหลายเทื่อเนาะ จั่งได้เอา เอ่อ เรื่องราวมาบอกให้พี่น้องฟัง ว่าบางคนก็สงสัยว่าผมคือได้มาอยู่แถบนี้ คือมาอยู่ก็คือมีแต่พี่น้องไทเฮาแท้ อ่า คือเว้า เอ่อ แต่ลาวกินข้าวเหนียวตำบักหุ่ง อืม ฮีตคองก็คืออีสานเบิด อืม คือลาวเบิด นี่ล่ะก็จั่งได้มาเว้าให้ อ่า พี่ให้น้องฟังเนาะ เพื่อพี่น้องสิได้เข้าใจ